สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะทำกะเพราหมูกรอบให้เด็กนักเรียนเด้อ เนี่ย โอ้ย ถวายท้อง พริกนี่ไม่ได้ตำดอก ทุบเอา อันนี้กะเพราจากสวน <coughs> สั่งหมูสามชั้นมา 2 โล ฉันเอาต้ม เอาทอดแค่นี้ อันนั้นแบ่งให้พี่น้องผัด ให้เขาผัดก่อนใส่หน่อไม้ส้ม อันนี้น้ำมันที่เอาทอดไอ้หมูที่จะทำไอ้นี่ ใส่กระทะน้อยนี่ ใส่ <coughs> น้ำมันจากหมูทอดนั่นแหละค่ะทุกคน ที่เราเอาทอดไอ้นี่แหละ กากหมู ไอ้หมูสามชั้น กะเพราหมูกรอบ โอ้ย พริกไม่แตก ช่างมัน ไม่เป็นไร อันนี้ <coughs> เด็กน้อยห่อข้าวไปโรงเรียนค่ะทุกคน ใส่เครื่องครบเลยค่ะทุกคน ก็จะมีน้ำมันหอย โอ้ย ซีอิ๊วขาว ชูรส แต่ถ้าใครไม่กินชูรสก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะทุกคน กระทะโคงเด้งโคงเด้ง ใส่กะเพราเลย หอมชื่นใจ อร่อย ไม่ใช่หอมชื่นใจ เสร็จแล้วค่ะทุกคน ปิดอีกอะ ห่อข้าวให้เด็กน้อยไปโรงเรียนค่ะทุกคน เสร็จเรียบร้อย เห็น <coughs> กะเพราอยู่ในนั่นนิดนึง ก็เลยใส่ไปเพิ่ม ใส่ข้าวไปนิดเดียว เพราะว่าเมื่อวานเอาข้าวใส่เต็มกระปุกนี่ ข้าวเหลือมาเต็มเลย เดี๋ยวเราราด โอ้ย ราดได้ไหมนี่ เดี๋ยว โอ้ย ไหลลงหมดเลยค่ะทุกคน อันนี้ห่อข้าวนักเรียนเด็กน้อย เอ้ย เด็กน้อยนักเรียน <coughs> พอไหมเนี่ย เดี๋ยวคลิปนี้แค่นี้ก่อนค่ะทุกคน เดี๋ยวจะปิดไอ้กล่องข้าวค่ะทุกคน อันนี้เดี๋ยวเราก็จะใส่ไอ้ถ้วยไว้กิน